เอาตำดูลูก เอาตำไปผู้ใดสิเป็นแม่ค้าตำบักหุ่ง สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องออนก็แนะนำตัวเองแต่ละลูก เอาน้องออมสวัสดีค่ะ น้องออนจะทำอะไร
สวัสดีค่ะ
หันมาทางนี้ หันมาทางกล้อง
ตำส้มตำค่ะ ตำส้มตำค่ะ
อ่ะทำให้ดูหน่อย
ตำเลยค่ะน้อง
ทำเป็นไง โอ้ย เป็นบ่เนาะแม่ค้าตำบักหุ่งโอ้ อ๋อ อ๋อบ่ธรรมดา บ่ธรรมดา <laughs> จะได้กินบ่เนาะบักหุ่งครกนี่นะ <laughs> เอาพี่สาวซิม น้องออมซิมเบิ่งดู
ชิมชิมชิม
เบิ่งหน้าตาตำบักหุ่งซิมเบิ่งดู อืม แซ่บ